นะครับ สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการเช็ค ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับว่า มันใช้งานได้อยู่เปล่านะครับ เป็นการเช็คแบบบ้านๆนะครับ นะครับ รูน้ำมันเครื่อง ถ้ามันดีมันจะออกทางรูนี้นะเห็นไหมครับเป็นรูเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาใช้บล็อกลม เห็นนะครับ เนี่ยถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องดีนะครับ มันจะขึ้นมาทางนี้นะ เห็นไหมครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับเนี่ยน้ำมันเครื่อง แสดงว่าปั๊มดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ